รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับชาวหนีเที่ยวกันวันนี้พวกเราทั้ง สาม คนนะครับผมคุณนาตาลีและก็เบบีนาตาชานะครับขอพาชาวหนีเที่ยวกันไปเที่ยวกันที่ Disneyland กันครับไปดูกันครับว่าที่นี่เนี่ยเขามีเครื่องเล่นอะไร และมี ride อะไรที่สนุกสนุกสำหรับเบบีบ้างนะครับและน้องนาตาชาจะสนุกสักแค่ไหนวัดได้จากเสียงกรี๊ดของลูกสาวผมนี่แหละครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาหนีเที่ยวกันนะครับ
สนุกมากเลยเหรอคะกรี๊ดเลยเหรอคะ
ยังคงไม่นอนค่ะ ว้ายโอ้โอ้ยทำอะไรคะโอ้ยยิ้มใหญ่เลย
ตึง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 
จำได้ ว่าเออ อ๋อ
ยุคนี้ต้อง True ห้าจี เครือข่ายอันดับหนึ่ง ห้า ปีซ้อนจาก เอ็น เพิร์ฟ ข้าวตราฉัตร สะอาดได้ใจ ปลอดภัยได้ตรารับรอง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการหนีเที่ยวกันนะคะ อันนี้เป็นเทปพิเศษเพราะว่าจะเป็นเทปตะลุยนะคะดิสนีย์นะคะ แล้วเราก็มีพิธีกรเป็นเบบีนาตาชาด้วยค่ะ เรามาดิสนีย์กันแบบหลายวันหลายรอบเลยนะคะ เราก็อยากเก็บภาพมาให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง วันนี้หนูก็ชุดพร้อมมากนะคะ เป็นเบบี Princess Minnie Mouse นะคะ
วันนี้คุณผู้ชมจะได้เห็นตั้งแต่นาชามาครั้งแรกนะครับ จนหลาย ๆ วันเลยนะฮะชุดก็จะเปลี่ยนไปเรื่อย ๆ นะครับ แล้วก็จะมีทั้งอากาศหนาวอากาศร้อนนะฮะยังไงก็อย่าเพิ่งตกใจครับ
ก็อยากจะให้เห็นบรรยากาศของ Disneyland นะคะ แล้วก็ Disney Adventure ด้วย ครั้งแรกนะคะ ในคลิปก็อาจจะงงๆกับน้องนาตาชา เพราะว่าเขาอาจจะดูเปลี่ยนไปนะ เพราะว่าครั้งแรกที่เขามาในคลิปเนี่ย คือตอนนั้นเขาอายุได้ แปดเดือนกว่า
ใช่
ตอนเนี้ยสิบเอ็ดเดือนกว่า ก็มาเรื่อยๆเนาะ
ใช่ครับ ซึ่งสิ่งหนึ่งที่จะเห็นว่าที่เรามาบ่อยเนี่ยเพราะว่าเราซื้อตั๋วแบบรายปีเลยนะครับก็สามารถเลือกวันล่วงหน้าได้สี่ครั้งเลยนะฮะคือใครอยากจะมาแบบอยู่ยาวๆแบบเรานะฮะนี่ก็เป็นอีก option หนึ่งที่ดีหรือสามารถจองแบบสองวันสามวันก็สามารถจองได้เลยนะครับแต่ว่าควรจองก่อนมาเพราะว่ามาแล้วอาจจะไม่มีตั๋ว
พร้อมเที่ยวหรือยังคะพร้อมเที่ยวหรือยังคะไหนโชว์หน่อยอุ้ยพร้อมมากเลยค่ะบ๊ายบายทุกคนยังสวัสดีค่ะทุกคนยัง
สวัสดีค่ะส่งจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
สวัสดี โอเคค่ะไปเที่ยวกับเบบีกับพวกเรากันนะคะ นาชาฮัลโหลพร้อมเข้าดิสนีย์ครั้งแรกในชีวิตไหมคะ นี่นะคะเรากำลังเข้าคิวนะคะเข้าดิสนีย์แล
ยาวมากแต่ว่าคิวไม่เยอะนะ
้ว นี่ขนาดเรามาเช้ามากนะเรามาถึงแปดโมงครึ่ง
แต่เราไปเข้าห้องน้ำซะตอนนี้เก้าโมงสิบห้าแล้วค่ะ
แมรี่น้อยนะคะวันนี้หนูเป็นแมรี่น้อยค่ะ หนูยังงงๆอยู่
แต่งตัวเข้ากับแม่เลย
หนูน้อยง่วงมากนะคะตอนนี้แต่ว่า สู้มากเลย
ไรแรกจะหลับเนี่ย
ไม่ยอมนอน
จองนี้ไว้นะครับ สิบโมงสิบถึงสิบเอ็ดโมงสิบเรากด redeem ก็คือตอนเราเข้ามา
ค่ะ
อันต่อไปอ่ะเราจะกด Lightning Pass ได้ตอน สิบเอ็ดโมงสิบ
ค่ะ
อ่าก็คือ ตอนนี้พอเราเล่นเสร็จเราก็จะพักกินข้าวแล้วพอสิบเอ็ดโมงสิบเราก็กดอันต่อไปเราจะได้ไม่ต้องรอคิวหรือไปเล่นที่มันรอคิวห้านาทีได้
เก่งมากเลยลูกตอนนี้กำลังพักดื่มนมนะคะหนูง่วงมากๆเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าหนูจะหลับหรือเปล่า นี่เรามาในร้านอาหาร
ใน Mix Up Here ซึ่งมุมนี้ครับจะเป็นมุมที่ถ้าใครพา baby มานะครับ มันจะเป็น ride ที่ไม่มี requirement มากที่สุดหมายถึงไม่มี height requirement นั่นหมายความว่าเราสามารถเอาลูกนั่งตักได้แล้วก็เล่นพร้อมกับเราได้แม้กระทั่งไอ้เงินเงินนั่นก็ได้นะครับเงินเงินนั้นได้นะฮะผมเช็คแล้ว ที่มันหมุนหมุนอยู่ตรงนั้นนะฮะ ดูเหมือนจะไม่ได้ใช่ไหมอันนั้นได้ นะฮะอันนี้ได้ อันนั้นไม่ได้ <laughs> นะฮะเราเช็คหลายอันแล้วครับ Mary นะครับกำลังจะขึ้นม้าหมุนครั้งแรกเลยล่ะครับ
เดี๋ยวนี้นาตาชาจะขึ้นมาหมุนครั้งแรกในชีวิต
นาตาชาดูสนุกมาก มองบรรยากาศมองวิวตลอดเวลา
เขามองคนข้างๆมองเพื่อน
มองพี่ เอ็ดนา จากเรื่อง Incredible โอ้โหสนุกมาก สนุกมากเลยเหรอคะกรี๊ดเลยเหรอคะ
ฮัลโหลแมรี่น้อยจะเล่นอะไรคะ
Toy Story Mania
โอ้โห
คิวเจ็ดสิบนาทีค่ะ Lightning Lane นะคะ
Lightning Lane คืออะไรคะพ่อพ่อ
ก็คล้ายๆ Fast Pass สมัยก่อนนะครับ ก็คือทำผ่านแอป จองล่วงหน้าเข้ามาก็คือเข้ามานี่ก็คือรอสิบนาที ถ้าไม่งั้นก็เจ็ดสิบ
จ่ายตังค์เปล่า
จ่ายจ่าย
เท่าไหร่
เออ Lightning Lane ใช้ได้หลายครั้งนะ แต่ว่าเฉพาะอันเนี้ย ต้องจ่ายพิเศษเลย แบบแยกคนอื่นเขา รู้สึกว่าจะ จำไม่ได้ว่าสิบแปดเหรียญต่อคนมั้ง
โอ้ดูตื่นเต้นไปหมดเลยโอ้ยคึกคักคึกคัก
สนุกมากเลยอะค่ะ
ไหน เบบีนาตาชา เรามาพักนะคะ ให้เบบีมัมหม่ำหมดขวดเลย แล้วก็มายิ้มแป้นอยู่ใช่ไหมคะ ยังคงไม่นอนค่ะ ว้าย อาชาขึ้นชิงช้าสวรรค์นะคะ
นี่คือบรรยากาศยามค่ำคืนเล็กๆน้อยๆมาฝาก
นาตาชากำลังจะเล่นเครื่องนี้ค่ะ
Side out.
Inside Out.
นี่นะคะ น้องนาตาชาเห็นพลุครั้งแรกในชีวิตเลย ว้าว เออวันนี้เบบีนาตาชามาเที่ยวดิสนีย์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะไป Magic Kingdom ใช่ไหมคะ เอ้ย <laughs> ยิ้มเหมือนรู้เลย
รู้ดิคะรู้
อ่า รู้ว่าจะได้ไปเที่ยวเหรอคะ นี่นะคะกำลังเดินเข้า Disneyland
อะไรหนูไม่ได้จะไปเที่ยวหนูเที่ยวอยู่
นั่นแหละค่ะ
หนูกำลังเที่ยวอยู่เลยค่ะ
เราอยู่ไหนคะพี่ฟุก
อยู่ Disneyland กับ baby
โอ้ยทำอะไรคะ ทำอะไรลูก ทำอะไรไหน
ดิสนีย์ทั้งวันเลย
โอ้ ยนั่นมันเรียนนะดีแล้ว เอ้ยเด็กชิลอยู่ใน Disneyland นะคะ น่ารักที่สุดเลย
ผ่านหรือยังเก่งมาก
เอาเอา Alice in Wonderland ไหนคะ
เดี๋ยวที่พามานะคะโอเคไหม อันนี้เจ๋งสุดๆเลยเรารอคิวห้าสิบนาทีเลยนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้เป็นของโปรดพี่ชิแต่ที่เคยพาหาพี่ชิมาเล่นอ่ะเจ็ดครั้งติดตอนเด็ก มันไม่มีคิวตอนนั้น โอ้โหเดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออกเลย ยอด
ว้าวใครจะไปเล่น Small World คะ
หนูกำลังจะไป Small World ค่ะ
โอ้เลดาชาชอบมาก โอ้ยิ้มใหญ่เลย อ้าว
เอา Jingle all the way.
สนับสนุนโดย True Vision มองโลกได้ล้ำกว่า กินไข่ต้ม ซี พี โปรตีนดีๆ กินได้ทุกวัน
เบบีนาตาชามาเที่ยวไหนคะ
เบบีนาตาชากำลังจะไป Disneyland อีกแล้ว
<laughs>
เรามา Disneyland กันรอบนี้อ่าอันนี้คือเป็นรอบที่สามสำหรับดิสนีย์ทั้งหมด แต่ว่าเป็นครั้งที่สองสำหรับ Disneyland Disneyland พาร์คนะครับ
นี่ค่ะครั้งที่แล้วหนูยังเที่ยวไม่ครบเลย
คราวที่แล้วคิวเยอะคนเยอะเราเลยเราเลยเที่ยวไม่ครบ เราได้เล่น Small World ไปรอบเดียว วันนี้เรามีความตั้งใจว่าเรามีลุ้นว่าจะได้เล่น Small World หลายรอบ เพราะว่าหนูชอบมากค่ะ มีความสุขมากเลยค่ะ ได้เที่ยวอีกแล้ว โอ้โหนาตาชาบิน
เอ้
ใจตื่นเต้นสนุกมาก
ย
ๆค่ะ
เอ้ย ดีใจได้เที่ยว
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวนี้จะพานาตาชาไปสองอันที่นาตาชาอยากได้ไปแน่ ๆ เลยนั่นก็คือ Small World and Jungle Cruise นาตาชากำลังจะเข้าไปดู Small World ค่ะ หนูง่วงแต่หนูก็ตื่นเต้นนะคะ
ง่วงค่ะแต่หนูตื่นเต้นค่ะ
Welcome to It's a Small
ขาขยับ <laughs> นักเต้นของพวกเรานะคะ ได้ยินเพลงเมื่อไหร่เป็นขากระดิก
Jingle Bell Jingle Bell แก้มหนูอะ ห้อยมากเลย โอ้ขึ้นไปไหนคะ โอ้ kiss mommy ล่ะคะ
อะไรคะ
กระดึกกระดึกคึกมากค่ะ
Time keeping your hands, arms, feet, and legs inside the boat. Feel free to leave your wallets on the seat though.
เรากำลังไป Jungle Cruise นะคะ
I'll be collecting those later. Crew, I think this
อ้าปากตลอดเลย
is Skipper Felix's boat,
มองไม่เห็น
and it seems to be a real shipwreck.
อ่า
Side of water, or as the skippers like
แต่นี่กระบะมีพาหนูมา Small World อีกแล้วนะคะ ที่โปรดของหนู
คราวนี้คนละแบบ เพราะว่ามีไฟกลางคืนนาตาชาชอบใหญ่เลยค่ะ
เราตั้งใจมาคนละเวลากันเลยลูก ใช่ไหมคะ
ขาขาสนุกมากตลอดทาง เออ อ๋อ
เก่
โอเค
ง โอ้
กลับมาที่ park แรกนะคะ ที่นาตาชามาครั้งแรกในชีวิตนะคะ ก็คือ Disney Adventure คราวที่แล้วนาตาชา แปด เดือนกว่า ครั้งนี้ สิบเอ็ด เดือนกว่าค่ะ ซ่าต่างกันมากเลยค่ะ โอ้โห โอ้โห โชว์พุงด้วยค่ะ โอ้โห โอ้โห ตื่นเต้นเหรอคะ หนูจะเล่น mermaid ใช่ไหมคะ จะเล่น ride โปรดอันหนึ่งนะคะ โอ้โห mermaid หนูจำได้ หนูจำได้ โอ้โห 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 สนุกมากเหรอคะ สนุกมากเหรอคะ
หนูขู่ด้วยเหรอคะ
โอ้โห มาดิสนีย์นะคะไปติดนัชชาเป็นเจ้าหญิงน้อยค่ะ นี่ โอ้โห โอ้ยยิ้มเรากำลังนั่งรถเข้าไปที่ดิสนีย์ เบบีนาตาชากำลังจะเข้าไปในดิสนีย์
พ่อบีผิดอัน ยายตา
คือพี่ปุ๊กบีบยาหยอดตาเข้าไปในจมูก
มันไม่ไปพี่งงไหมมันไม่มีพุ่งขึ้นมาเลยวะ
โอ้โห
หนูกำลังจะไปดิสนีย์ค่ะ โอ้โห ตื่นเต้นไปหมดเลย หนูกำลังจะเล่นอันนี้นะคะอลิสค่ะ เดี๋ยวต่อคิวอยู่นะคะ โอ้โห จะทักทายพี่เขา <laughs> ยิ้มให้เขาไปทั่วเลยค่ะนาตาชา ตลอดเวลา <laughs> จะไปไหนคะ
Small World
เออ อันเปิดของหนูนี่นะตื่นเต้นอยู่เลย เห็นแล้วมันหมุนหมุน
จำได้แล้วเหรอคะ
โอ้
หนูจำได้ว่านี่คือ Small World ride โปรดของหนูใช่ไหม จำได้ไหม ตึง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  ตึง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 
จำได้ จำได้ โอ้
ตึงตึง
We're only like fifteen feet away, so it's gonna go right over our heads. <laughs> Like most of my... Oh, well, would you look at that? It's true. <laughs> Well, this is You ask me. Oh, and of course, what's a Jungle Cruise without a Jungle Cruise souvenir? Hello.
จะไปไหน Disneyland เป็นครั้งแรกที่หนูมาแล้วได้นั่งรถนะคะ นี่ ตอนนั้นรถมันปิดนะคะ ปกติต้องเดินไปตอนนี้หนูนั่งรถแล้วนะคะ ยิ้มหวานให้เขายังยิ้มหวานยังยิ้มหวานให้เขายังคะเอ๊ะ นาตาชาจะเล่น Monster Incorporated Ride
หนึ่งสองรอบ บินนะบินบิน อาชาจำนะนับหนึ่งสองใช่
หา ใครง่วง อุ้ย น้องนาตาชานะคะ มารอ daddy เล่นเกมนะคะ daddy บอกว่าจะเล่นเอารางวัลให้นาตาชานะคะ เชียร์ daddy นะคะ daddy เอาของรางวัลให้นาตาชาใช่ไหม อุ้ยอะไรคะ ท่าอะไรคะ เป็นยังไงบ้างคะ Disneyland ของเรานะคะ ก็เป็นดิสนีย์นะคะในหลาย ๆ วันของเรา
ใช่
เป็นยังไง
ก็สนุกเหนื่อยนะครับ แล้วก็มากับ baby ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงหมดนะฮะ การที่เรามากันเองเราอาจจะมีพลังอยู่ได้ตั้งแต่เช้าจนกลางคืน แต่พอเรามี baby มาด้วยเนี่ย เราก็มีการ plan ที่เปลี่ยนแปลงไปนะฮะ ก็ลองเอาไปพิจารณาอยู่ว่าเราเหมาะกับแบบไหน เพราะว่าบางทีถ้าเรามาสั้น มันก็จำเป็นต้องมาทั้งวันนะครับ ก็แล้วแต่เลยครับ ขอให้เที่ยวให้สนุกแล้วกันนะครับ
เจอกันในเทปต่อ ๆ ไปนะคะ เราจะไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามชมรายการหนีเที่ยวกันด้วยนะคะ
เสาร์หน้านะครับจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันต่อที่โอกินาวาครับวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีครับ
แหมอยู่สูงขนาดนี้ยังกับบนเขาแล้วยังคิดว่าน้ำท่วมอีก
อันดับสองนะฮะจากถูกสุด อันนี้คือแพงคืออันดับสี่ ดูความแตกต่างชัดเจนนะฮะดูจากจานง่ายๆ และย่างเนี่ยสำคัญที่สุดคือเรื่องของไฟ ผมเนี่ยเป็นคนชอบเตาถ่านมากกว่า หนังได้รางวัลแต่ไม่ดังได้ feel อันนี้มัน อร่อยแต่มันไม่ feel ไม่มาว่ะ
นี่มันก็สวยนะ
มันก็มีความเป็นงวงช้างจริงๆนะ
ใช่ มันเหมือนช้างเลยอ่ะ ถ้ายืนตรงนี้นี่ยิ่งใช่เลยอ่ะ
แล้วรอทำไมเสียบรรยากาศที่หิวหิวอยู่ กำลังคิดอยู่ในใจว่าเดี๋ยวไปกินราเมงดีกว่าไหมตอนแรก
สิ่งที่มันอร่อยมากคืออีนี่ซอสพริก